สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนหนึ่งได้การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ OKX นะ EP ที่ 67 นะ พอร์ต 700 US นะ EOS Coin นะ ก็นี่ก็ทุน 10 US นะ หมื่น 1 เดือนเนี่ยกำไร 10,000% นะฮะทุน 10 US นะ มาดูกันโม้หรือเปล่านะมาต้องมารอดูกันนะ มาดูกันจากภาพเห็นไหมว่านี่อันนี้ก็เริ่มซื้อแถวๆนี้นะ แถว 0.43 เนี่ยคือค่อนข้างต่ำนะ ราคานี้ไปดูกันสักเล็กน้อยนะ อันนี้คือเป็นข้อมูลเป็น CoinMarketCap นะ อันนี้ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำนะ ราคาที่ซื้อในตอนที่เมาส์กอล์ฟเขาเทกันนะ นี่นะที่นี่นะนี่ราคาที่บันทึกเอาไว้นะ นี่นะสูงสุด 2222 นะตอนปี 2518 นะ 6 ปีที่แล้วนะอันนี้ก็นี่นะราคาอัปเดตล่าสุดเลยนะ 0.4445 นะ16 วันนี่ก็คือมันต่ำมากๆราคานี้นะที่ได้มานะ ก็เนี่ยทำให้ ดีมากเลยนะ ตอนนี้ที่ช้อนมาไปดูกันสักเล็กน้อยนะ อันนี้เนี่ยซื้อ EOS เนี่ยดูก่อนละกัน ตรงนี้ก่อน ปุ๊บ EOS นี่ 10 US เนี่ย 10 US ตอนนี้ก็ 10 US ก็ 0.552 ก็ 10 US นี่ก็คือ10 EOS นะ 10 US ก็ประมาณ5ดอลลาร์เศษๆนะอันนี้นะเดี๋ยวค่าฟรีเท่านี้นะ แล้วก็ซื้ออีกจุดหนึ่งนะ ซื้ออีกจุดหนึ่งก็ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็อีกนี่ อีก 10 US นะ10 EOS นี่นะก็ประมาณนี้ก็รวมกันก็ประมาณ5ดอลลาร์เศษรวมกันก็ 10 อันนี้ก็มีการ sell ออกนะ sell ออกเนี่ย sell ออก 10 US นะนี่นะ อันนี้ก็มีการ sell ออกอีกนะ อันนี้ sell ออกอีกนะ อีก 10 เหมือนกันนะ คือพูดง่ายว่า เราไม่มีต้นทุนแล้วนะตรงนี้นะ เอ้ยแต่ปกเราเขียนผิดแทนเราเขียน sell 30แต่เราไปลบออกแล้วกันนะไปตั้ง sell 20นะตรงนี้นะ เรียบร้อยแล้ว sell 20แล้วใช่ไหม ไปดูตรงนี้ผมโอเคผมล็อก margin ได้จริงๆอ่ะตอนแรกล็อกไว้10แล้วก็ซื้อเพิ่มแล้วก็ล็อกเป็น20นะนี่แล้วก็ตอนเนี้ย ขึ้นไป 100% ก็คือล็อกเป็น50 EOS แล้วนะไปดูอันนี้กัน ไปดูมูลค่า EOS ตอนนี้นะของผมนะ ก็คือตอนนี้มันไม่มีทุนแล้วนะเพราะซื้อ10ขาย10เลยนะ ไปดูมูลค่า EOS ตอนนี้นะ ไปดูมูลค่า EOS ตอนนี้นี่ EOS นี่ก็ 31 นะก็พูดง่ายๆว่า มันไม่มีทุนแล้วนะก็น่าจะ10,000%จริงๆนะ ไปดูอันนี้กันต่อนะเราพาไปดูตรง เมื่อกี้ดูตรง margin แล้วใช่ไหมมันจะมีตรง spot มันน่าจะมีข้อมูลอยู่นะ แต่จริงๆ ผมไปไล่ดูประวัติซื้อขายแล้วมัน ไกลนะหาไม่เจอนะ มันน่าจะหาเจอแต่หาไม่เจอแหละ ไปดู เดี๋ยวดูพิมพ์ตรง อ๋อไม่ใช่ EOS นะแล้วต้องกดตรง margin ไม่ใช่นี่ future สิอันนี้ margin margin ปุ๊บ ไม่รู้จะโชว์ขึ้นมาหรือเปล่านะแต่น่าจะโชว์ขึ้นมานี่นะนี่อันนี้คือคำสั่งที่เปิด margin นี่ คำสั่งประมาณ4ครั้งแล้ว margin นี่ margin ตรงนี้ปุ๊บ ไปดู margin ตรงนี้ นี่เราเปิด margin ไปนี่ ตัวนี้ก็จะเป็น10นะแล้วเปิดอีกทีตรงนี้ปุ๊บอันนี้เป็นตรง margin นะ เป็นอีก10ที่เปิดเข้าไปนะ แล้วเปิดตรงนี้ปุ๊บอีกนะ ซื้อ margin ไปก็คือใช้เงินตัวเดิมซื้อไปตัวนี้ก็รู้สึกจะเป็น20 กับ30แหละแล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ กลายเป็น50นะ margin ล็อกตรงนี้ไว้ก็กลายเป็น50นะ อันนี้พูดง่ายก็เลยทำให้ไม่มีทุนแล้วนะตอนนี้นะมีแต่กำไรนะ เดี๋ยวนี้ก็นี่ไง มีแต่กำไรล้วนๆนะก็ทำให้เรียกว่า10,000%แล้วกันนะอันนี้ก็ไม่ได้โม้นะเพราะมันไม่มีทุนนะมันจะ10,000%จริงๆของที่ไม่มีทุนก็ กำไรมันก็ต้องบวกมหาศาลอยู่นะโอเคเนี่ยเราก็ดูทั้งนี่ margin นะเราก็ไม่ได้โม้นะ รูปแบบการซื้อมันก็จะบันทึกไว้บน บนข้อมูล ของบน OKX นะ อันนี้ซื้อแบบ margin อันนี้ก็ซื้อแบบ spot ปกติ นะที่ให้ดูนะ โอ้แต่อันนี้อ่ะมันใหญ่มากเลยนะ เราลากจะลากก็จะประมาณนี้นะก็ ถือว่าเรียกกำไร10,000%แล้วกันนะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะเหมืองขุดคริปโตลงทะเบียนวันนี้รับ10 US DigiMiner Cloud Mining ลงทะเบียนรับ10 US เลยไปสร้างกำลังขุดได้สร้างรายได้นะ เว็บเทคคริปโตอันดับ1เว็บเทคคริปโตอันดับ2ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงนะถ้าจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆก็เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย